สวัสดีครับ เรามาดู ฐานเศรษฐีนะครับ ฐานเศรษฐี แล้วก็ลูกทุ่งกลองยาวนะครับทุกคนลูกทุ่งกลองยาว แนวทางสำหรับงวดวันที่1 กุมภานะครับผม เดี๋ยวเรามาดู นี่ก่อน ฐานเศรษฐี นี่นะทุกคน เข้า27นะครับทุกคน 9972เข้าตัวกลับนะ เข้ามา2งวดแล้วนะทุกคนนะ นี่งวดก่อนเข้า06นะ งวดนี้มา27ใครที่รอ ที่บัญชา งวดนี้ครับ นี่ เอาให้เต็มๆเลย เข้ามา2งวดแล้วนะทุกคนนะ2งวดแล้ว วันนี้จะเข้าอีกไหม เด่น3กับ6นะทุกคนนะ แล้วก็ มาเหนือเมฆงวดที่แล้วเข้า7นะ ส่วนงวดดาวเข้า2นะเนี่ยจับคู่เข้า27นะ อันนี้งวดนี้ครับ มาเหนือเมฆมันก็เดินดีนะทุกคนนะ งวดที่แล้วลอย1นะ เราลอย1นี่งวดนี้ครับ สองอันเนี่ย อันไหนไม่ชนจับคู่กันได้นะทุกคนวันนี้ชน9นะ แล้วก็มาดู อันนี้งวดที่แล้วนะ ทุกคน งวดที่แล้ว จอมโหดเข้า29อ๋อ27นะทุกคนนะ เลขมือทองไม่มี02ทุกคน เด่น0มิตรแท้หลุด หลวงปู่เข้า72อันนี้เข้า20เข้าตัวกลับเนาะ สาวเมืองเพชรเข้า2ตัวเดียว สรุปหน้าที่สุดท้าย เข้า72นะ อาจารย์ธนากรไม่เข้างวดที่แล้ว มาดูงวดนี้เลย นี่ อันนี้งวดนี้ ใครรอนะจ๊ะ ใครรอมาเอาเลยนะ งวดนี้จอมโหดให้4นะทุกคน แอดว่าพวก4นี่มายากนะทุกคนนะ อันนี้แนวทาง1 กุมภานะครับนี่อยู่นี่นะ วันนี้หลวงปู่ให้13 15 19นะครับล่างให้6 0 6 2 6 7นะ ล่างต่อ เลย10 หน่วยบน10 หน่วยล่างนะ อันนี้มันคือ ถ้าอันนี้ไม่เข้าอันนี้เข้านะ ถ้าอันนี้ไม่เข้าอันนี้จะเข้ามันเป็นอย่างนี้ มันไม่เข้าคู่กัน เข้าล่างเข้าบนเนี่ยน้อยมากเลยทุกคนนะ มันจะสลับกันไม่มาบนก็มาล่างไม่มาล่างก็มาบนเนี่ย แต่อันนี้ เขาให้มาล่างนะอันนี้บนนะทุกคนนะ โอเคนะ ไม่มีอะไรนะ ดูลูกทุ่งกองยาวต่อ ลูกทุ่งกองยาวเรา หลุดมาหลายงวด งวดที่แล้วกลับมาเดินนั่นนะ เข้า7งวดที่แล้ว จากที่หลุดไปหลายงวด2งวด 2งวด3งวด งวดนี้ให้189เนาะ นี่นะ ก็ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้ก็เดินดีนะนำมาเรียงเบอร์ วันนี้ชนกันที่1กับ9นะ ชน ไม่ชนอันนี้ เพราะฉะนั้นไอ้นี่นี่0 4 5จับคู่อันนี้ได้จับคู่ข้างบนก็ได้นะ อันนี้ก็เข้าอยู่งวดที่แล้ว เข้า027คำชะโนดแม่จำเนียน แล้วก็ตำราเรียงเบอร์ อันนี้คือ หวยซอง เรามาดู ข้างหลังมั้งนะทุกคนนะ นี่ของเก่างวดที่แล้วครับนี่ พ่อปริญญาเข้า27นะ ให้ดูเดี๋ยวก่อน ให้ดูเต็ม ตรงนี้เด่น7เข้าใต้ไม่เข้า อันนี้เข้า9 7อันนี้เข้าเด่น2เนี่ย เข้าแค่นี้ ตรงนี้นะทุกคน ว่าเหนือใต้นี่เข้า72ตรงๆนะ ให้บนเด้อ ตรงนี้ ผ่าเลขเข้า27นายม้าก็เข้า27นี่เข้าแค่ข้างล่างนะ269ข้างล่าง นี่ไปบน ให้ล่างไปบน ตรงนี้ก็เดิน นี่บนเข้า ตรงนี้ให้ล่างนะทุกคนไม่บน ขออภัยนะทุกคนนะ ตรงนี้เพื่อชัวร์ก็เกือบมันจะนี่ ให้7เนี่ยล่าง8นี่งวดนี้ครับ โอเคหน้าเต็มกัน เดี๋ยวขยายให้นะ เดี๋ยวขยายขึ้นมาให้ นี่เลยครับ เฮ้ยลมไม่เป็นใจเลย ตรงนี้เข้าบ่อยนะทุกคนตรงนี้นะ จันปริญญาแล้วก็ตรงนี้ นี่บนนะครับ16 03ล่าง งวดที่แล้วเนี่ย เสือดาวแดงเนี่ยเข้านะทุกคนนะ ตรงนี้ เนี่ย ทางสำนักเนี่ยชนกันได้นะ2 5 9ชนกันที่5อันนี้ไม่ชนนะชน9เดี๋ยวดาวแดงเนี่ยเข้าข้างบนข้างล่างนะงวดที่แล้ว มันลมแรงเกิน เมื่อคืนเบาก็เป็นนั่นเลย เป็นน้ำแข็งเลย น้ำยามันแรงเกิน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เข้าดีนะทุกคนนะ เด่น10นะงวดนี้ โอ้ย ลมไม่เป็นใจเลยเว้ย โยยี่โยยี่เรางวดที่แล้วไม่เข้านะ งวดที่แล้วให้58หาเลขให้57งวดนี้ให้28คู่เงินงวดที่แล้วเข้า27นะทุกคนนะ ข้างบน นี่คู่เงินล่างนะ ส่วน หวยตู้งวดที่แล้วไม่เข้าเลยหวยตู้ นี่นะไม่เข้างวดที่แล้ว ลิขิตโชค ได้48มางวดที่แล้วเลยไม่เข้า ส่วนมากแอดจะตามตรงนี้นะ 129 ข้างบน 037 ล่างนะ เชียนก็ไม่เข้างวดที่แล้วเนาะ แล้วก็ ทวีโชคก็หลุดงวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้เข้า 7 กับ 9 เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม